เฉลยข้อสอบ NT ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ มีข้อมูลมาให้นะคะ กุ๊กไก่ออมเงินทุกวัน โดยวันแรกออมเงิน สิบ บาท วันต่อมาออมเงินวันละ สาม บาท ได้จำนวนเงินออมสะสมในแต่ละวันดังตารางนะคะ ในตารางมีวันที่นะคะ และมีจำนวนเงินออมสะสมนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ จากข้อมูลเมื่อครบ เก้า วัน กุ๊กไก่มีเงินออมกี่บาท มาดูข้อมูลในตารางนะคะ วันที่หนึ่ง จำนวนเงินสะสมนะคะ คือ สิบ บาท ออมวันละ สาม บาท วันที่สองเพิ่มเป็น สิบสาม วันที่สามเพิ่มเป็น สิบหก วันที่สี่เพิ่มเป็น สิบเก้า นะคะ นั่นก็คือบวกเพิ่มไปอีก สาม บาทนะคะ ดังนั้นวันที่ห้าจะมีเงินออม สิบเก้า บวก สาม นะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสอง บาท วันที่หกค่ะ บวกไปอีก สาม นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นวันที่เจ็ด วันที่แปด และวันที่เก้านะคะ วันที่หกนะคะ มีเงินออม ยี่สิบห้า บาท ดังนั้นวันที่เจ็ด ก็บวกไปอีก สาม บาท ได้เป็น ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด บวกอีก สาม เป็น สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บวกอีก สาม เป็น สามสิบสี่ ดังนั้นเมื่อครบ เก้า วันนะคะ กุ๊กไก่จะออมเงินได้ สามสิบสี่ บาทนะคะ ซึ่งตรงกับตัวเลือกในข้อที่สองนะคะต่อไปข้อที่สองค่ะ นักเรียนสามคนนำบัญชีเงินฝากมาดู พบว่าแต่ละคนมีเงินฝากดังนี้นะคะ นาวินมีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้า บาท อารีมีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบห้า บาท เอกมีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จากข้อมูลข้อใดกล่าวถึงเงินฝากของนักเรียนได้ถูกต้อง ในข้อนี้เราจะต้องดูไปทีละข้อนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ อารีมีเงินเป็นลำดับที่สองเมื่อเรียงจากน้อยไปมาก ถ้าเรานำจำนวนเงินมาเรียงนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ จำนวนเงินที่น้อยที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นเงินของอารีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ซึ่งคือเงินของเอก และสุดท้ายจำนวนเงินที่มากที่สุดก็คือเงินของนาวินนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้า ดังนั้นอารีจะมีเงินน้อยที่สุดข้อหนึ่งผิดนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ อารีมีเงินมากกว่าเอก แต่น้อยกว่านาวิน อารีมีเงิน หนึ่งหมื่นสอง พันห้าสิบห้า นะคะ เอกมีเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ซึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ แต่ในตัวเลือกบอกว่ามากกว่า ดังนั้นข้อสองผิด ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม นาวินมีเงินมากกว่าเอกและมากกว่าอารี นาวินมีเงินมากที่สุดนะคะ จากข้อที่หนึ่ง ดังนั้นข้อที่สาม ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เอกมีเงินน้อยกว่านาวินและน้อยกว่าอารี แสดงว่าเอกจะต้องมีเงินน้อยที่สุดนะคะ แต่จากข้อหนึ่งเราทราบว่าอารีมีเงินน้อยที่สุด ดังนั้นข้อสี่ผิด คำตอบในข้อนี้ก็คือตัวเลือกที่สามนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ บิ๊ก บีม และบอสเป็นเพื่อนกัน ได้คุยถึงเงินออมดังนี้นะคะ บิ๊กบอกว่าฉันมีเงินออมน้อยกว่าบีม แต่มากกว่าบอส ส่วนบีมนะคะ ฉันมีเงินออม สามหมื่น บาท บอส ฉันมีเงินออม สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จากข้อมูล เงินออมของบิ๊กควรเป็นข้อใด เรามาดูกันนะคะ จากโจทย์นะคะ บีมมีเงิน สามหมื่น บาทนะคะ ส่วนบอสมีเงิน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท บิ๊กบอกว่าฉันมีเงินออมน้อยกว่าบีม ดังนั้นจะต้องน้อยกว่า สามหมื่น นะคะ แต่มีมากกว่าบอส ซึ่งบอสมี สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ดังนั้นเงินของบิ๊กนะคะ จะต้องมีค่ามากกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย แต่น้อยกว่า สามหมื่น มาดูตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย มีค่าน้อยกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ ดังนั้นข้อหนึ่งผิด ข้อที่สองค่ะ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มีค่าน้อยกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ ดังนั้นข้อสองก็ผิด ข้อที่สามค่ะ สองหมื่นแปดพัน มีค่ามากกว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะคะ และมีค่าน้อยกว่า สามหมื่น ดังนั้นข้อที่สามถูกนะคะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย มีค่ามากกว่า สามหมื่น นะคะ แต่เงินของบิ๊กจะต้องน้อยกว่า สามหมื่น ดังนั้นข้อสี่ผิด คำตอบที่ถูกนะคะ ก็คือข้อสามนั่นเองค่ะ สองหมื่นแปดพัน ต่อไปข้อที่สี่นะคะ พ่อขายปาล์มน้ำมัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ห้า บาท นำเงินไปซื้อปุ๋ย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พ่อจึงให้อ้อย อ้อม ออย และอุ้ม ช่วยกันคิดหาจำนวนเงินที่เหลือ ซึ่งทั้งสี่คนแสดงวิธีคิดดังนี้นะคะ และก็มีวิธีคิดของทั้งสี่คนมาให้นะคะ จากข้อมูลนะคะ ใครมีวิธีคิดหาจำนวนเงินที่เหลือได้ถูกต้อง เรามาดูโจทย์กันนะคะ พ่อขายปาล์มน้ำมัน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ห้า บาท เราจะต้องหาจำนวนเงินที่ขายปาล์มน้ำมันได้นะคะ กิโลเดียวราคา ห้า บาท ถ้า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ดังนั้นพ่อจะได้เงินเท่าไหร่ ให้นำมาคูณกันนะคะ ต่อไปค่ะ นำเงินไปซื้อปุ๋ย เจ็ดร้อยห้าสิบ นำเงินไปซื้อจำนวนเงินจะลดลงนะคะ ดังนั้น เราก็จะใช้วิธีการลบนะคะ เขียนออกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณห้า ลบด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งตรงกับวิธีคิดของอ้อมนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือข้อที่สองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ร้านค้าขายขนมหลายชนิด และได้ติดป้ายราคาขนมปังกรอบปี๊บละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และร้านค้าต้องการสมนาคุณลูกค้าจึงปิดป้ายประกาศดังนี้ ซื้อสามปี๊บลดทันที ยี่สิบห้า บาท จากข้อมูลข้อใดถูกต้องนะคะ เราจะดูตัวเลือกไปทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ แนนมีเงิน ห้าร้อย บาท ซื้อขนมปังกรอบ สอง ปี๊บ จะเหลือเงิน สองร้อยแปดสิบห้า บาท จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ บอกว่าขนมปังกรอบปี๊บละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และถ้าซื้อ สาม ปี๊บลดทันที ยี่สิบห้า บาท แนนซื้อขนมปังกรอบ สอง ปี๊บนะคะ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท และแนนมีเงิน ห้าร้อย บาทนะคะ ห้าร้อย ลบ สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ สองร้อยหกสิบ แนนจะต้องเหลือเงิน สองร้อยหกสิบ แต่ในข้อที่หนึ่งบอกว่าเหลือ สองร้อยแป ปดสิบห้า ดังนั้นข้อหนึ่งผิดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง แอนซื้อขนมปังกรอบสามปี๊บ ต้องจ่ายเงิน สามร้อยสามสิบห้า บาท ขนมปังกรอบปี๊บละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าสามปี๊บนะคะ ก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบ บาท แต่โจทย์บอกว่า ซื้อสามปี๊บลดทันที ยี่สิบห้า บาท ดังนั้นแอนจะต้องจ่ายเงิน สามร้อยหกสิบ ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับ สามร้อยสามสิบห้า ซึ่งเท่ากับคำตอบในตัวเลือกนะคะ ดังนั้นข้อที่สองถูกค่ะ ข้อที่สามนะคะ นุ่นซื้อขนมปังกรอบสี่ปี๊บ ต้องจ่ายเงิน สี่ร้อยสามสิบ บาท ถ้าซื้อสามปี๊บแรกนะคะ จะจ่ายเงิน สามร้อยสามสิบห้า บาท และซื้ออีกหนึ่งปี๊บ จ่ายเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมกันเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท ข้อที่สามจึงผิดนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ นิ่มซื้อขนมปังกรอบหกปี๊บ ต้องจ่าย เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ถ้าซื้อสามปี๊บ จ่าย สามร้อยสามสิบห้า นะคะ ซื้ออีกสามปี๊บ ก็จ่าย สามร้อยสามสิบห้า รวมกันเป็น หกร้อยเจ็ดสิบ ดังนั้นข้อสี่ผิดนะคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อที่สองค่ะ